ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู แปลงของเรานะครับ ที่น้ำท่วมนะครับ เมื่อคืนตรงนี้คือท่วมหมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ตอนนี้ประมาณ7 โมงนะครับ ก็ มานั่งเก็บปลานะครับ ท่วมขนาดไหนดูเอาแล้วกันนะครับ นี่ปลาตายยังก็ไม่รู้ยังไม่ตายด้วย นี่นะครับ2 ตัวแล้ว เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับ นี่เนาะนี่อีกตัวหนึ่ง ตายยังนะลูกอันนี้ตายแล้วเนี่ย ตายแล้ว อันนี้ตายหรือยังกุ้งก็มีนะครับนี่ คิดดูว่ามันท่วมสูงขนาดไหนนะ นี่ปลาลูกปลาตายแล้ว ไม่เป็นไร นี่ครับ เป็นไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันนะ อันนี้ยังไม่ตายนะเนี่ยดูเนี่ย เยอะครับประมาณ10 กว่าตัวได้อะผมเดินดูแล้วครับโอ้ใจเย็นที่จะเอาไปปล่อย นี่ครับนี่ ท่วมสูงมากครับ ตรงนี้ท่วมประมาณ ครึ่งอะครึ่ง ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะมั้งเมื่อคืนผมออกมาดูน่าจะประมาณ สัก เกือบไม้บรรทัดแหละตรงนี้นะครับ ที่มันท่วมนะครับปลามันก็เลย ว่ายทวนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมเดินเก็บปลาก่อนนะครับ มีอยู่เยอะเหมือนกันในแอ่งนู้นก็มี น้ำมันลงนะครับ แอ่งนี้ก็มี เดี๋ยวให้มาดูอีกทีนึงว่ากี่ตัวเดี๋ยวมานับกันนะครับ ครับ ก็หลังจากที่เดินเก็บอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ เอาเท่าที่นับแล้วกันนะครับ เท่าที่นับได้ก็ประมาณ30กว่าตัวนะครับ น่าจะเป็นปลากระดีตัวเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวที่ยังอยู่ก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวที่ยังอยู่ก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยในบ่อนะครับ แล้วก็ตัวที่มันลอยๆตายๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปใส่ ในปุ๋ยหมักของเรานะครับ เดี๋ยว มันจะได้หมักรวมไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวน่าจะหมดแล้วแหละผมเดินดูหลายรอบแล้วไม่มีแล้ว นะครับ เดี๋ยว ไปเอาตัวที่ตายไปใส่ปุ๋ยหมักกันก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักขี้วัวของเรานะครับ หมักเป็นขี้วัวนะขี้วัวกับขี้ไก่นะครับอันนี้น้ำสีน้ำหมักนะครับ กินก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวตายๆเนี่ยครับเนาะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับ ตายแล้วนะตายแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ตายนะเนี่ยตายแล้วแข็งเป๊กเลยนะครับ ใส่ ไปตุ้ม ตุ้ม จริงๆถ้ามันมีเยอะเนี่ยทำเป็นน้ำหมักปลาไว้พ่นใบได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เอาตัวที่ตายๆนะครับ กินเลย2 3 4 5โอ้ยใจเย็นดิ นี่ตายแล้วนะ6 7 8น่าจะหมดแล้วเนาะไม่มีตัวไหน หงายท้องแล้ว7ตัวนะครับที่ตายนะ อย่างอื่นก็ยังเหลือรอดอยู่นะครับเนาะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยว่ายกันตุ้มปองตุ้มแปง เห็นไหม กล้องไม่ค่อยโฟกัสโอเคประมาณนี้นะครับ เหลือเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับ อุ้ยนี่เนาะ ก็เดี๋ยว ไม่ค่อยได้เปิดเลยเขากินมันแรงมาก คนนะครับ อันนี้เป็น น้ำหมักขี้วัวนะครับขี้ไก่ แกบขี้วัวผสมกันนะครับแล้วก็ใส่ EM ลงไปนะครับกากน้ำตาลนะ ก็เอาไว้ผสมน้ำลดทางดินนะครับอันนี้เนาะหมักมาได้ น่าจะประมาณ10 วันแล้วนะครับ จะหมักให้ครบเดือนนะครับส่วนปลานี่น่าจะย่อยไม่ทันนะครับ เดี๋ยว ไม่เป็นไรก็ให้มันย่อยอยู่ในนี้แหละน่าจะย่อยอยู่ ขาวๆนี่คือฮิวมัสนะครับ เป็น ขี้จุลินทรีย์แล้วพูดง่ายๆนะครับ เป็นประโยชน์กับพืชนะ นี่ครับก็ลอยตุ้มป่องอยู่นี้นะ โอเค ก็ตายแล้วนะครับก็เอามาใช้ประโยชน์ดีกว่าปล่อยให้เน่านะครับ จะกินก็ไม่ได้ไม่พอคำ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาอันนี้ไปปล่อยก่อน ปิดฝา ทำคนเดียวมือเดียวลำบากจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมปิดถังแล้วกันปิดลำบากนะครับ ครับนี่ก็เป็นบ่อนะครับบ่อเดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อยในบ่อนี้นะนี่นะครับปลา เห็นไหมไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะมัน แสงด้วยนะครับ จะลื่นตกบ่อไปก่อนไหมเนี่ย นี่นะครับ นะ ปึ๊บ ไปซะปึ๊บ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  อ้าวไม่ไปล่ะ ไปดิว่ายน้ำไป ไปแล้วหมดไปแล้วครับ โอเคนู่นตัวดำๆอยู่ในน้ำ ให้มันได้ไปใช้ชีวิตให้มันโตกว่านี้ก่อน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ กับ น้ำท่วม